ช่วงนี้ค่ะมาตรวจสอบความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นนะคะใกล้ๆที่จะปิดตลาดหุ้นภาคเช้านะคะเห็นหุ้นไทยลงไปประมาณ7จุดเกือบที่จะหลุด 1,400 จุดอีกครั้งแล้วเหมือนกันนะคะวันนี้เป็นวันแดงเดือดสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะแต่ว่ามีหุ้น1ตัวนะคะเข้ามาเทรดวันแรกก็ยังสามารถยืนเหนือจองได้นะคะก็คือ SCI Electric นะคะราคาล่าสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ 7.85 บาท นะคะหรือว่าบวกขึ้นมาได้ 30% ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดจากราคา IPO ที่ 5.90 บาทค่ะทำความรู้จัก SCI น้องใหม่กันสักเล็กน้อยนะคะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายตู้สวิตช์บอร์ดเสาไฟฟ้าแรงสูงเสาสื่อสารโทรคมนาคมค่ะเข้ามาระดมทุนที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ IPO 5.90 บาท รวมๆการระดมทุนครั้งนี้บริษัทบอกว่าได้อยู่ประมาณ 1,100 กว่าล้านบาทค่ะซึ่งการระดมทุนครั้งนี้นะคะก็จะนำไปใช้ลงทุนโรงงานผลิตเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเสาโทรคมนาคมในเมียนมามีการร่วมทุนกับพันธมิตรและลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในไทยด้วยพลังงานลมนี้ขนาดกำลังการผลิตอยู่ที่ 45 เมกะวัตต์ค่ะ ก็จะมีเงินอีกบางส่วนนะคะที่นำไปใช้ชำระคืนเงินกู้ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนี่ก็เป็นการระดมทุนครั้งแรกนะคะของบริษัทในก้อนใหญ่ขนาดนี้ค่ะซึ่ง SCI นะคะโดยดูรวมๆแล้วเนี่ยเขามีสัดส่วนรายได้ค่อนข้างหลายทางเหมือนกันนะคะอย่างสัดส่วนรายได้มากที่สุด 47% จะเป็นการผลิตโครงเหล็กรองลงมาเป็นการรับเหมาติดตั้งพวกระบบไฟฟ้าต่างๆค่ะมีการทำโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่เพิ่งเข้ามาเป็นธุรกิจใหม่ด้วยแล้วก็มีผลิตตู้สวิตช์บอร์ดนะคะส่วนคำแนะนำของโบรกเกอร์นะคะคร่าวๆจาก DBS Victor บอกว่าแนวโน้มธุรกิจน่าจะมี ผลได้เรื่องของการประมูล 4G เพราะว่าบริษัทมีการผลิตจำหน่ายเสาสื่อสารโทรคมนาคมด้วยนะคะจากการเปิดประมูล 4G การลงทุนเรื่องระบบสายส่งสถานีไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ก็เป็นลูกค้าของบริษัทเหมือนกันก็น่าจะช่วยทำให้ผลประกอบการในปีนี้ดีขึ้นเป้าหมายของ DBS Victors นะคะให้ราคาอยู่ที่ประมาณ 6.24 บาท ถึง 7.80 บาท ค่ะ ซึ่งถ้ามาดูราคาล่าสุดก็แทบจะเกินราคาของที่บล. DBS Victor ให้ไว้แล้วนะคะแต่ว่าถือเป็นหุ้นตัวที่ 3 ของเดือนตุลาคมนะคะที่บวกได้ในวันแรกแต่ว่ายังไม่ปิดตลาดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันช่วงท้ายเพราะว่าไปดูจาก2ตัวที่ผ่านมาค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะถือเป็นเดือนที่ปราบเซียนเหมือนกันคุณผู้ชมหุ้น IPO เข้ามา2ตัวนะคะทั้งตัวของ Origin Property นะคะแล้วก็ Thai Food Group นะคะปิดลบในวันแรกทั้ง2ตัวค่ะอย่าง Origin ลงไป 1% แล้วก็ตัวของ Thai Food Group ลงไป 2% ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ปีนี้เป็นปีสำหรับ IPO หรือเปล่า เพราะถ้าเราย้อนไปดูจำกันได้ปีที่แล้วนะคะ ตัวไหนเข้า IPO มาจะวิ่งเป็น 100% ในวันแรกกันทั้งนั้นเลยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ปี 2557 มี IPO เข้ามาค่อนข้างมาก โดยเฉพาะมากระจุกกันอยู่ในไตรมาส 4 นี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่มีหุ้นเข้ามาจดทะเบียนใหม่ มาระดมทุนในตลาดแรก แล้วก็เข้ามาซื้อขายในตลาดรองทั้งตลาดเซ็ตแล้วก็ MAI นะคะ ปีที่แล้วค่ะ รวมๆกันเนี่ยนะคะ เราเห็นไตรมาสแรก 4 ตัว ไตรมาส 2 9 ตัว ไตรมาสสุดท้ายถึง 15 ตัว ในขณะที่ปีนี้นะคะ ถ้าไปดูปี 2558 ไตรมาสแรก ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างโดดเด่นของหุ้น IPO เหมือนกัน เพราะว่า Plan B บวกขึ้นมาได้ถึง 139% SCN บวกมา 148% ตัว S11 นะคะ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์นะคะ บวกมาถึง 200% หรือว่าชน ceiling ในวันแรกเลย แล้วก็ยังมี TPCH มีหุ้นตัวอื่นอีก คือหุ้นทุกตัวที่เข้ามาถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ ก็เป็นภาพของไตรมาสแรกที่สวยงามส่งต่อมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว แต่พอเรามาดูไตรมาส 2 ค่ะ IPO ค่อนข้างเบาบางนะคะ เข้ามาเพียง 5 หลักทรัพย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ติดลบด้วยซ้ำไปแม้ว่าจะมีชื่อเสียงนะ อย่างตัวของ Platinum หรือว่า ธุรกิจห้างสรรพสินค้าที่ประตูน้ำนะคะ IPO วันแรกเข้ามาลบ 12% ขนาดตัวของ GPSC ที่ถือว่าเป็นบริษัทลูกของปตท.นะคะ มีบริษัทแม่ยักษ์ใหญ่แบบนี้ เปิดตลาด IPO วันแรกก็ยังติดลบไป 3.7% ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นนะคะ ตลาดหุ้นเป็นในทิศทางขาลงด้วยนะคะทำให้ IPO เข้ามาผิดจังหวะกันสักหน่อยค่ะ และเดี๋ยวไตรมาส 4 นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นอีกหลากหลายตัวค่ะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ อย่างเช่น โรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ JAS Asset ที่เป็นบริษัทลูกของ JMart ก็เตรียมที่จะเข้ามาเทรดในไตรมาส 4 ด้วยค่ะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมนิดนึงนะคะสำหรับการเทรดหุ้น IPO นะคะมีคำแนะนำจากเซียนหุ้น VI นะคะหรือว่าดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะบอกว่านักลงทุนต้องพิจารณาเรื่องของภาวะตลาดเป็นสำคัญด้วยเพราะหุ้น IPO นี่เสี่ยงมากในช่วงแรกเนี่ยที่เข้ามาเทรดจะมีจำนวนหุ้นที่ค่อนข้างน้อยนะคะบางบริษัทเข้ามาระดมทุนเนี่ยมูลค่ารวมๆอาจจะประมาณ 200-300 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับพอร์ตของนักเล่นหุ้นรายใหญ่ๆที่เขามีพอร์ตเป็นพันๆล้านบาทเนี่ยอาจจะเข้าไปซื้อไปขายหุ้น IPO ตัวนั้นจนทำให้ราคาผันผวนมากหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คืออาจจะปั่นได้อย่างไม่มีข้อจำกัดค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ควรจะต้องดูให้ดีก่อนนะคะหุ้นตัวนั้นๆดูอะไรบ้างดร.นิเวศบอกดูปัจจัยพื้นฐาน ดูอนาคตของกิจการบริษัท แล้วก็ดูความโปร่งใสดูวิสัยทัศน์ของผู้บริหารค่ะ เพราะว่าความยากของหุ้น IPO ก็คือจะไม่มี track record ให้ดูก่อนนะคะ บางตัวอาจจะผลประกอบการเป็นบวกมาตลอด แต่พอเข้ามาจดทะเบียนปุ๊บผลประกอบการกลับเป็นลบนี่ก็จะทำให้ราคาตกลงไปค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็จะไม่มีบทวิเคราะห์ออกมาจากบรรดาโบรกเกอร์ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความเสี่ยงที่มากกว่าปกติแหละค่ะในการลงทุนหุ้น IPO นะคะเอาวันนี้พูดถึงเรื่อง IPO กันล้วนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงปิดตลาดกันหน่อยละกันนะคะว่า SCI สุดท้ายแล้ววันนี้จะสามารถยืนได้เหนือจองหรือเปล่าค่ะ